ครับมาอัปเดตพัฒนาการนะครับ ตอนนี้ก็สี่สิบเก้ามื้อแล้วนะครับ ก็แต่ก่อนมีสามตัวเนาะตอนนี้ก็เหลือสองนะครับ ก็คือ มี มาเจ้าของนะครับ มารับย้ายบ้านละ นะครับ ตัวหนึ่งไปอยู่เพชรบูรณ์ ตอนนี้ก็เตรียมย้ายบ้านครับซ้ายมือนี่จะเป็นตัวแม่ครับ อันนี้จะไปอยู่อุดร อีก ตัวหนึ่ง อ่าตัวนี้จะไปอยู่กรุงเทพครับอ่าตัวผู้ แล้วมื้อนี้จะมาตัดเล็บนะครับ ก็คือหมาที่เลี้ยงในกรงเนี่ยเล็บเขาจะยาวเนี่ยสังเกตซูมว่า เรามันจะเห็นในขูด ขูดมือเฮาได้นะครับเพื่อเขาเผือเขาหยังหยอกเฮาจังซี้ เดี๋ยวจะพามาตัดเล็บ เพื่อบ่ให้มันขูดแขนขูดหยังเฮาจังซี้ ตัดเล็บกะเอาตรงที่เป็นเล็บเพิ่นยาวๆนะครับ นั่นจะยาวออกมา ตรงเนี่ยครับ ตัดออกนะครับ ก็คือบ่เจ็บนะครับเหมือนตัดเล็บคนปกตินี่แหละ คันว่าตัดมันมักขูดมือเจ้าของครับ แล้วก็ แต่ว่าคันหมาที่เลี้ยงในดินเนี่ยปล่อยลงดินเนี่ยมันก็บ่ต้องบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันนะมันจะสั่นเองโดยการขุดของมันอยู่แล้ว แต่คันหมาเลี้ยงในกรงเนี่ยต้องตัดครับ บ่ตัดมันจะยาวโพดอ่ะ นี่แหละ บ่เจ็บนะครับเหมือนตามเล็บคนปกติเลยโอเคเสร็จละ โอ้โหสี่สิบเก้ามือครับ นี่ลิ้น ดำปิดปีตัวนี้เป็นตัวเมีย โอเค